เลยป่ะ ครับผมหลังจากที่เราซื้อเครื่องดูดฝุ่นมานะครับยี่ห้อเป็นยี่ห้อ LG นะครับเสร็จแล้ว มาถึงบ้านผมก็จะประกอบนะครับนี่คือตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็ออกแบบมาดีไซน์ดีพอสมควรนะครับมีล้อหมุนด้วยนะ ในราคา สองพัน นะครับ สองพัน เกือบสองร้อยบาทนะครับ ไฟก็ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ เป็นไฟ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ มาถึงบ้านนะครับแล้วก็สวยทีเดียวครับออกแบบ น่ารักทีเดียว เดี๋ยวผมก็จะประกอบนะครับ อ่าประกอบนี่ครับอันนี้ เป็นอุปกรณ์นะครับมีอุปกรณ์ให้นะครับมีสายนะครับ มีสายตัวนี้ใช้ดูดในพื้นที่กว้างๆนะครับ ส่วนพื้นที่แคบ พื้นที่แคบเขาก็จะให้มานะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวดูดในที่แคบๆนะครับ ถ้าขนาดกลางก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับโดยการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยนตรงหัวนี้ นี่ครับถอดออกได้นะครับสมมุติว่าเราจะได้พื้นที่ที่มันแคบลงก็เอาตัวนี้มาใส่ นะครับก็จะได้แคบลง
สอนสอนเปิดเครื่องคนดูหน่อยป่ะ
อ่าถ้าดูดในรถในอะไรก็จะใช้ตัวนี้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็น ที่จับหรือเปล่าโอ้นี่ก็เป็นตัวดูดเหมือนกันนะครับกรณีดูดลึกๆนะครับ เขาให้มาถึงสามสี่หัวเลยนะครับยี่ห้อนี้ นะครับ อันนี้ ถ้าดูดในท่อในอะไรนะครับ ก็เป็นตัวดูดเหมือนกันนะครับ
เนี่ย
อันนี้น่าจะต่อไปอีกได้นะครับ นี่ครับ ต่อให้คอยาวได้
เราจะทำให้มันยาวไหม
อ่ายาวขึ้นนะครับ แต่อันนี้เราจะดูดพื้นบ้านนะครับเราก็จะใช้หัว หัวนี้นะครับซึ่ง มีถูพื้นได้ด้วยนะครับนี่ดู เป็นหัวที่มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะครับโยกได้ปรับสปริงได้ นะครับมาประกอบกันเลยครับ อ่าตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ ครับกดเข้าไปนะครับ นี่ถ้าทำไม่เป็นก็ดูในคู่มือนะครับ นะครับ
อืม แล้วว่า อันนี้คือกดชาร์จ
อันนี้ยังไม่อยู่นะครับเดี๋ยวรอดู นั่นแหละ
เรามาดูปุ่มชาร์จกันดีกว่าป่ะ
อันนี้เรากดอย่างนี้นะครับ ให้ทายให้ทายบ่ได้ให้เฮ็ด นะครับ กดเข้าไปนะครับแล้วก็ดันเข้า นี่นะครับได้แล้วครับ
แล้วพอเปิดหนูจะลองใช้ดู
อ่า อันนี้นะครับเอาเอาหัวนี้ก่อนจะเอาหัวเล็กก่อน
ฮะ
จะเอาเอาหัวใหญ่นี่ลูก ไม่ต้องกดนะครับกดเวลาเปลี่ยนหัวก็กดนะ ใส่หัวนี้ดีกว่า หัวนี้ปรับได้ ตลอดนะครับ
ไม่พอเปิด
เดี๋ยวต้องดูภายในก่อนนะครับว่ามีอะไรนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นไส้กรองนะครับตัวนี้เป็นไส้กรอง ถอดหัวได้นะครับฝุ่นก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ เวลาเราเอาไปเทก็เอานี้ไปเททิ้งนะครับ อันนี้ไปเทออกได้นะครับฝุ่น เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าไปใหม่ ก็เป็นอย่างนี้นะครับเอาล็อกอย่างนี้
เดี๋ยวอ่ะลองเปิดดู
มันมีสองปุ่ม
ตรงนี้ ผมดูแล้วน่าจะเป็นด้ามหรือเปล่าแต่ไม่ก็ไม่มีที่ใส่นะครับ เป็นเหล็ก ดูก่อนว่ามีอะไรอีกเหลือให้เราอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ อุปกรณ์หมดแค่นี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมี power charge อันนี้ปลั๊กไฟนะครับ ต้องไปเสียบไฟก่อนนะครับผม เราจะใช้ได้ต้อง ใช้
เออเขาดึงสายออกมาอย่างนี้เลย
ใช่มีไหลมาแล้วก็ทำงาน
แล้วสายมันยาวได้แค่ไหนอ่ะ
นี่แหละสุดละ สายนี่ประมาณ ห้าเมตรนะครับ ไปเสียบ
จริงเหรอ พึกว่าหนึ่งเมตรจ้ะ
เสียบปลั๊กครับปลั๊กยังไม่เสียบ
ไป ถ่ายที่พึกฝากถ่ายเดี๋ยวไปเสียบปลั๊กให้ ไปดูดดูด
อ่าสาธิตการดูดนะครับสาธิตการดูดฝุ่นนะครับ เราดูดปีกแมงเม่าเนื่องจากฝนตกแล้วแมงเม่าเข้าบ้านครับ โอ้โหได้การเลยครับได้ผลครับ
ที่ตรงไหนอีกบ้างอ่ะ
นั่นนี่นะครับใต้โต๊ะทีวีนี่ลูก อ่าใต้โต๊ะทีวีแทรกเข้าไปเลย ถ้าเข้าไม่ได้ก็พอแค่นั้น
ฮะ
อ่าดูใต้ชั้นรองเท้า โอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับ ถ้าเข้าไม่ได้ค่อยมาเปลี่ยนหัวมัน
เมื่อกี้เจอฝุ่นว่ะ
ดูดพื้นที่กว้างก่อนดูดไปก่อนลูกพื้นที่กว้างๆดูดดูดไปเลยดูดพื้นที่กว้างๆมันเลย
ฮะ
อ่า ช้าช้าช้าปลั๊กไม่ถึงลูกเออเอาเออบริเวณหน้าห้องเนี่ยไปดูเห็นไหมโอ้โหสะอาดเลย นะครับ ได้ผลครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวปลั๊กไม่ถึงนะครับอ่า ถ้าปลั๊กไม่ถึงก็ถอดปลั๊กตัวนู้นลูก ไปถอดปลั๊กมาเสียบตรงนี้ เออเอา
อะไรอ่ะ
มาเสียบปลั๊กปลั๊กไม่ถึง
พังเองนักทำ
นี่นี่นี่เสียบนี่เสียบนี่
เองนักทำลายเลย
ช่วยเขาพูดมา
นี่ครับตัวเครื่องจิ๋วนะครับแต่ว่า ได้การครับ เราดูดฝุ่นที่บ้านเรานะครับผม เอาข้างนอกก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนปลั๊กอ่ะดูดมาเรื่อยดูดมาเรื่อยดู ดูดมาหาพ่อหน่อย ช้าช้าลูกช้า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 ไม่รีบไม่รีบ เออเข้าไปดูห้องในห้องนี้
วันนี้เรามี
เข้าไปห้องนั่นนะ
วันนี้เรามีสองชื่อ
เอออันนี้อันนี้เป็นเครื่องเป่า
นี่เลย
ไม่ต้องไม่ต้องทำไม่ต้องทำ อ่านี่ดูดในห้องนอนได้ครับผม ดูดฝุ่นได้เลยลูก สอง พี่กับน้องช่วยกันครับ อ่าดูได้ลูกดูได้ ดูเลย เออเอาที่ชิดผนัง
อ่ะเดี๋ยวดูอุ้ย ระวังดูเหรียญนะ ไอ้มันจะทำลาย ระวังพังอ่ะ นักทำลาย
อ่าดูดไปดูดไป นั่นแหละลูกตรงนั้นแหละดูด
เอ๊ะ
พันสี่ร้อยวัตต์นะครับเพื่อนๆก็แรงอยู่นะครับ ใช้งานได้ดี
ทีนี้ยกฝั่งนี้เขาไปสั่งฝั่งนี้ เอาเร็ว
อ่าดูดเลยครับ ดูดฝุ่นอ่าโอเค ดูดเข้าไป อ่ามาซอกนี่ตามพี่พริกเก็บนี่ มาเลยลูกมามาค่อยๆค่อยๆมาเออ
มาเร็วเร็วเร็ว
ลากมาล้อมันมาด้วยอยู่หรอกนะครับ เบาๆเบาๆเดี๋ยวพัง เพิ่งจะซื้อใหม่ เนี่ยเวลาดูดนะลูก เอาหัวชิดเข้าไปเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยจับตรงโค้งๆนี่ได้นะ เดินไปนู่น เดินไปเรื่อยๆ อ่าครับดูดฝุ่นเนื่องจากบ้านเราค่อนข้างกว้างและประตูมีน้อยนะครับ
ไม้มาได้ไงเนี่ย
เอาไปทิ้งเอาทิ้งแล้วก็เลยดูด ดูดฝุ่นเอาง่ายกว่านะครับ พอกวาดแล้วมัน ปีกแมงเม่านี่กวาดยากครับปลิวกลับมาเหมือนเดิม นะครับเป็นการสาธิตการใช้ นะครับถอยออกมาทางนี้ที่ นี่สายมันจะได้ไม่คล้องกันกัน มันไม่เกี่ยวกับอันนี้นะ ดึงไป อ่ะดูดเข้าไปนี่ ได้ผล ดูดได้การอยู่
เออซื้อสองพันสามพัน
ซอกเล็กๆก็ได้นะครับเราดู โอเคครับนี่คือการสาธิตการใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ
เดี๋ยว
ของแบรนด์ LG นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย
โอ้โห
วัตต์ที่เราซื้อมานะครับ
ว้าวที่มีคนแก่เต็มเลย
เออพี่เก่ง อ๋อนี่ใต้โซฟงโซฟา นะครับเราขนออกเราก็ดูดนะครับเนื่องจากว่าช่วงฝนตกนั้น จะมีแมงเม่าเข้าบ้านเยอะนะครับ แมงเม่าเข้าบ้านเยอะปีกหล่นใส่กวาดแล้วก็ไม่ไปไหนมาไหน
เร็ว ไม่เด็ด
เราก็เลยแก้ปัญหาลงทุนนะครับไปซื้อเครื่องดูดฝุ่นมา พลาสติกนั้นเก็บเอาลูกดูดไม่ได้เดี๋ยวท่อมันตัน ดูดเฉพาะพวกฝุ่นพวกอะไรใต้โซฟาเนี่ย
ดูบอดี้
เก็บและถุงพลาสติกนะพี่
รีบเก็บไปที่ขยะลูกโอเค
ถังขยะไม่ถังสีดำ
เราพยายามจะสอนให้ลูกนะครับทำงานบ้านให้เป็นช่วยเหลือพ่อแม่นะครับ
หัวใช้พี่แค่นี้ได้ปะ
พอแล้ว
อันนั้นที่ที่แคบๆดูในรถลูกนะมันไม่ดูเขาให้มาตั้งสามสี่หัว
พี่เจนหัวที่มันแคบกว่านี้ได้ไหมอ่ะมันเอา
หัวเปลี่ยน
หัวนี่ก็มี
เข้าไปไม่ได้